เรียกได้ว่าความจริงปรากฏสุดๆครับเมื่อล่าสุดเนี่ยตาสว่างกันทั้งประเทศกับคนป่าเพราะว่าแข้งอินโดซุปเปอร์สตาร์ของเขาอยากโลดแล่นในไทยลีกใจจะขาดและในอาเซียนตอนนี้อินโดก็เหมือนห้าวจริงๆครับบอกว่าจะเป็นเจ้าอาเซียนล้มไทยให้ได้เช่นเดียวกับเวียดนามครับที่ออกมาตีโพยตีพายบอกว่าไทยเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งของพวกเขาครับและจะคว้าแชมป์โค่นล้มเราให้ได้โอ้โหงานนี้มีมันกันจริงๆกับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็มีหลากหลายเรื่องราวเลยทั้งคอมเมนต์ของอาเซียนเอ่ยทั้งผู้เล่นไทยลีกทั้งผู้เล่นของอินโดที่เป็นซุปตาของเขาอยากมาเล่นในไทยลีกและล่าสุดรายชื่อทีมชาติไทยครับมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมากับสโมสรทรูแบงคอกที่มีตัวหลักจัดเต็มมาทั้งนั้นซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลไทยครับโอ้โหที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยดุเดือดเลือดพล่านกันเลยครับเพราะว่าทั้งเวียดนามอินโดต่างก็ที่จะหวังคว้าแชมป์แย่งแชมป์จากไทยเราให้ได้ไทยเราเป็นแชมป์เก่านะครับและก็เป็นแชมป์มากที่สุดถึงเจ็ดสมัยมากกว่าทุกทีมในอาเซียนครับโดยที่สิงคโปร์สี่สมัยเวียดนามสองสมัยและก็มาเลเซียหนึ่งสมัยแม่พอดูสถิติแล้วสิงคโปร์ครับเขาก็ถือว่าห่างหายจากการเป็นแชมป์มานานมากๆนะครับและในวันนี้จะมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นยี่สิบหกคนสุดท้ายลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับต้องมาลุ้นกันว่าโค้ชอิชินั้นจะเลือกใครมาติดทัพทีมชาติไทยเราในชุดนี้เพราะว่าอย่างที่รู้กันชุด บี ของเราเหมือนจะยังเล่นไม่ลงรอยกันเท่าไหร่นะครับก็ต้องพึ่งผู้เล่นชุดใหม่และอาจจะมีผู้เล่นตัวหลักเข้ามาเสริมบ้างโดยล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาอีกแล้วครับอัปเดตล่าสุดก็เป็น True Bangkok United ปรากฏว่าปล่อยนักเตะสิบสองคนครับมากที่สุดในลีกเลยที่จะมาลุยอาเซียนครับแต่ก็อยู่ที่โค้ชอิชินะว่าจะเลือกใครมาติดบ้างครับโดยแต่ละคนก็เป็นตัวหลักให้กับทีมชาติเราได้ทุกคนเลยนะครับโดยเริ่มจากผู้รักษาประตูครับปฏิวัติคำไหมทรูแบงคอกก็พร้อมปล่อยตัวมาเหมือนกันนะครับเป็นตัวหลักของเขาและก็เป็นตัวหลักของทีมชาติเพราะว่ามันปิดลีกนะถ้าลีกของเราปิดลีกครับแต่ว่าหลายทีมเนี่ยก็ไม่ปล่อยแต่ว่าทรูแบงคอกเขาปล่อยครับรักทีมชาติไทยมากอีกคนนึงครับมีวันชัยจรุนงครานมีกฤษดามีสุพันธ์ทองสงนิติพงษ์เสลานนท์บุญทวีเทพพงศ์แล้วยังมีวีระเทพป้อมพันธ์ครับซึ่งถ้าเกิดปล่อยมาแบบนี้วีระเทพมาแน่ๆครับมาจริงๆเชื่อว่าโค้ชอิชิอาจต้องจิ้มวีระเทพมาเพื่อบัญชาเกมรุกแดนกลางของเราอีกคนนึงก็เป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกอานนท์อมรเลิศศักดิ์ชยวัฒน์ศรีนาพงศ์แล้วก็กันตพลคีรีแรงนะครับโอ้โหแต่ละคนเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้เลยนะครับสำหรับทรูแบงคอกยูไนเต็ดเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์แต่ก็ยังกล้าปล่อยนักเตะเพื่อแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนได้นะครับอันนี้ต้องคารวะหัวจิตหัวใจเลยกับสโมสรทรูแบงคอกครับที่มีโปรแกรมทั้ง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกและก็โปรแกรมในไทยลีกเลยเดี๋ยวรอประกาศรายชื่อนะครับในวันนี้สำหรับทีมชาติไทยของเราชุดใหญ่ ซึ่งไม่น่าจะเป็นชุด B เลยครับน่าจะเป็นชุดใหญ่ที่ผสมผู้เล่นหน้าใหม่มาแบบประปรายอันนี้ผมเดานะแต่มันจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาและในคลิปนี้เรามาพูดถึงฝั่งของอาเซียนกันบ้างครับคืออาเซียนเนี่ยหลายต่อหลายทีมครับก็ยังบอกว่าไทยเรายังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์และก็ยังประมาทไม่ได้อยู่ครับโดยล่าสุดสื่อของอินโดนีเซียครับประมาทเหลือเกินครับมองข้ามไทยเราเหลือเกินมีการพาดหัวตัวใหญ่นะครับเขาบอกว่ามีเพียงทีมชาติอินโดกับเวียดนามเท่านั้นแหละที่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ในอาเซียนคัพหนนี้ซึ่งมาเลเซียกับไทยเนี่ยไม่นับรวมอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเหมือนเขาจะมองข้ามเราเยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่าอินโดเองก็ยังใช้ผู้เล่นชุดอยู่ยี่สิบสองปีอยู่ครับเฉลี่ยอายุออกมาเนี่ยอินโดอายุเพียงแค่ ยี่สิบจุดสี่ ปีเท่านั้นนะครับถ้าเกิดนับเฉลี่ยรวมนะรวมผู้เล่นทุกคนครับผู้เล่นมากสุดเนี่ยยี่สิบห้าปีผู้เล่นน้อยสุดเนี่ยสิบเจ็ดปีนี่เป็นอินโดนีเซียนะครับแต่ว่าก็ยังมาประมาทไทยเราบอกว่าไทยเราเนี่ยไม่ติดฝุ่นแน่นอนกับการเป็นแชมป์อาเซียนในครั้งนี้นะครับซึ่งในสื่อครับเขาบอกว่าทีมชาติอินโดนีเซียและก็ทีมชาติเวียดนามเนี่ยได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสองทีมที่คุ้มค่าที่สุดในการแข่งขันอาเซียนคัพครั้งนี้ครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยสภาพทีมไม่ต่างกันมากเท่าไหร่อย่างที่ทราบกันดีว่าซินแต่ยังได้ปรับปรุงองค์ประกอบของผู้เล่นอินโดนีเซียใหม่ทั้งหมดเพื่อแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้และไม่เรียกนักเตะสำคัญหลายคนอย่างริสกี้ริโดทอมเฮลเจอิเซนซึ่งจะนำผู้เล่นอายุต่ำกว่ายี่สิบสองปีมาแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นะครับเนื่องจากอาเซียนคัพไม่ใช่โปรแกรมฟีฟ่าเดย์ก็เลยไม่สามารถดึงตัวผู้เล่นจากสโมสรในยุโรปได้ซึ่งเหตุผลนี้เองครับเขาบอกว่านั่นทำให้อินโดนีเซียกับเวียดนามเนี่ยจะเป็นสองทีมเท่านั้นที่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อาเซียนในปี สองพันยี่สิบสี่โอ้โหแทบจะไม่มองไทยเราเลยครับสื่ออินโดไม่รู้ว่าเขาเขียนแบบนี้ทำไมนะครับก็รู้แหละว่าไทยเราเป็นแชมป์เก่าแต่เหมือนเขาจะไม่มองทั้งที่ชาติตัวเองเนี่ยยังใช้ผู้เล่นเยาวชนอยู่เลยครับถึงแม้ว่าจะมีนักเตะยุโรปมาเสริมอยู่ ห้าหก คนนะครับแต่ก็เหมือนจะอาจจะยังปรับตัวไม่ได้แหละจริงๆผมคิดว่าฟอร์มการเล่นอินโดเนี่ยไม่น่ากลัวนะถ้าเกิดยังใช้ผู้เล่นจากยุโรปมาแบบนี้รวมถึงผู้เล่นอายุน้อยเนี่ยอาจจะปรับตัวยังไม่ได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมยังไม่ได้แต่เรื่องที่พีคไปกว่านั้นครับคือล่าสุดเลยปรากฏว่าตาสว่างกันทั้งประเทศสำหรับคนป่าอินโดครับเมื่อริสกี้ริโก้นักเตะทีมชาติอินโดนีเซียเองครับที่เหมือนเป็นเดอะแบกแล้วก็เป็นความหวังของอินโดนีเซียเป็นผู้เล่น local เป็นผู้เล่นอินโดนีเซียแท้ๆไม่ใช่โอนสัญชาติแต่ว่ายืนหยัดเล่นกับตัวหลักในลีกของยุโรปได้กับทีมชาติอินโดนีเซียลุยศึกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับเป็นริสกี้ริโก้ชื่อนี้จำให้ดีครับผมก็คิดว่าตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะมีความโดดเด่นอายุเป็นแค่ยี่สิบสามปีแต่ว่าฝันอยากมาเล่นไทยลีกครับโอ้โหเรื่องนี้ถือว่าช็อกอินโดกันเลยทีเดียวคือริสกี้ริโก้เนี่ยแฟนอินโดเขาก็หวังว่าอยากให้ไปเล่นที่ยุโรปนะครับเพราะฝีไม้ลายมือยังเล่นได้เล่นร่วมกับทีมได้ต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่ ทั้งซาอุดิอาระเบียทีมจีนทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็เจอมาหมดแล้วทั้งนั้นซึ่งปรากฏว่ามีบทสัมภาษณ์ออกมาของริสกี้ริโก้ครับว่าอยากเล่นในประเทศไทยมาโดยตลอดก่อนที่จะไปเล่นที่ยุโรปโอ้โหอันนี้ก็ทำเอาคนป่าช็อกไปตามๆกันนะครับซึ่งถามว่าช็อกไม่ช็อกเนี่ยไม่รู้เลยครับแต่วันล่าสุดโค้ชของอินโดเองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลอินโดนะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าโค้ชจัสตินครับออกมาเบรกไว้อย่างหนักเลยว่าเฮ้ยริสกี้ริโก้อย่าไปเลยประเทศไทยเนี่ยมองดูอัสนาวีสิพอไปแล้วยึดตัวหลักไม่ได้แล้วทำไมเธอถึงอยากไปล่ะนี่มีคำถามออกมาเลยสำหรับคนในวงการฟุตบอลอินโดครับหลังจากที่ริสกี้ริโก้เนี่ยออกมาเปิดเผยจากใจของตัวเองว่าอยากเล่นที่ประเทศไทยโดยก็มีการเบรกไว้อย่างหนักครับแล้วก็บอกว่าความสามารถของริโก้เนี่ยหากจะเล่นไทยลีกก็ขอให้เขาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเพราะเพิ่งอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นซึ่งถ้าเป็นไปได้อย่าไปเอเชียเลยนี่ครับนี่เป็นคนในวงการฟุตบอลอินโดนะครับที่บอกมาแล้วก็ยกตัวอย่างอัสนาวีด้วยนะเขายกตัวอย่างว่าอัสนาวีเนี่ยผลงานตกต่ำลงนะตั้งแต่ย้ายจากเกาหลีไปสู่ไทยลีกซึ่งริกกี้เองก็น่าจะดีกว่าหากไปเล่นที่ยุโรปอย่างลีกเบลเยียมหรือแม้แต่ลีกของสเปนแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเขาก็ยังบอกว่าการตัดสินใจของริสกี้ริโก้บางทีตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะอยากเลือกเล่นไทยลีกด้วยเหตุผลบางประการเพียงแค่นั้นสุดท้ายนี้แม้ว่าริโก้จะแสดงความสนใจที่จะเล่นไทยลีกแต่ว่าโค้ชจัสตินก็ยังหวังว่ากองหลังตัวหลักของอินโดนีเซียรายนี้จะเปลี่ยนใจในทันทีนี่ครับอันนี้เขาออกมาโต้แย้งอย่างหนักเลยบอกว่าริโก้อย่าเล่นไทยลีกเลยแต่ว่าผู้เล่นเองอยากฝันที่จะมาเล่นไทยลีกอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับซึ่งการพูดแบบนี้เนี่ยผมว่าตาสว่างกันทั้งประเทศแน่นอนครับไทยลีกของเรามีดีเยอะมากๆแล้วการที่เพิ่มโควต้าห้าบวกสองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่พัฒนาระบบลีกของเราให้เป็นผู้นำเอเชียได้เลยนะครับโดยริสกี้ริโก้คนนี้ครับถือว่าเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอินโดนีเซียตัวหลักชุดใหญ่เล่นตำแหน่งกองหลังครับให้กับสโมสรเปอร์ซิจาจาการ์ตาในลีกหนึ่งของอินโดนีเซียซึ่งได้รับการยกย่องเลยนะครับจากแฟนอินโดนีเซียว่าเป็นหนึ่งกองหลังที่เก่งที่สุดในอินโดนีเซียจริงๆโดยตัวเขาเองเนี่ยมีความโดดเด่นทั้งในเรื่องของความแข็งแกร่งทักษะความสามารถความนิ่งเกินวัยอายุยี่สิบสามปีแต่ว่าเล่นรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกแล้วก็นิ่งมากๆเจอกับซาอุดิอาระเบียก็ลงเป็นตัวจริงนะครับเล่นร่วมกับผู้เล่นยุโรปของอินโดที่โอนมาได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็ถือว่าน่าจับตามองนะครับถ้าเกิดอยากจะมาเล่นไทยลีกจริงๆเนี่ยก็มีไม่กี่ทีมที่น่าจะสู้ค่าเหนื่อยได้ก็มี บี จี ปทุมมีบุรีรัมย์มีการท่าเรือก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับอยู่ที่สโมสรไหนจะยื่นข้อเสนอไปเจ้าตัวเนี่ยอยากมาอยู่แล้วริสโก้ริกี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้มาร่วมทีมการแข่งขันในศึกชิงแชมป์อาเซียนเพราะว่าโค้ชชินแตยังให้ยืนเป็นตัวหลักนะครับรอแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกอย่างเดียวเลยโดยในชิงแชมป์อาเซียนครับอินโดเนี่ยอายุเฉลี่ยอย่างที่ผมบอกไป ยี่สิบจุดสี่ ปีเพียงแค่นั้นนะครับผู้เล่นมากสุดเนี่ยยี่สิบห้า ปี ผู้เล่นน้อยสุดเนี่ยสิบเจ็ด ปี โดยก็เอามาหมดครับทั้งโรนัลโดทั้งริวาโดกาก้าอัสตาวีเอามาหมดเลยครับผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นแค่ชื่อนะครับชื่อในซุปเปอร์สตาร์แต่ว่าในตัวของผู้เล่นเนี่ยอาจจะยังเป็นที่รู้จักน้อยอยู่พอเป็นชุดยี่สิบสองปียี่สิบสามปีของอินโดนีเซียแต่ว่าชุดนี้เนี่ยถามว่าโดดเด่นไหมก็น่ากลัวนะครับเพราะเกือบได้ไปโอลิมปิกเลยนะอินโดนีเซียเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ว่ามีสไตล์การเล่นเหมือนเดิมเลยครับคือเล่นหนักเข้าแรงเข้าแบบเต็มที่โชคดีอย่างหนึ่งคือการแข่งขันแชมป์อาเซียนเนี่ยมันมี วี อาร์ ทุกนัดเลยนะครับกล้องสิบตัวอินโดจะเตะเนี่ยก็เป็นเรื่องยากหน่อยแล้วรอบรองเนี่ยกล้องสิบสองตัวโอ้อันนี้มันยิ่งเยอะไปใหญ่เลยครับโดยเอาผู้เล่นต่างชาติมาถึงหกคนนะครับก็มีอัสนาวีมีปัทมาอาฮานมีจัสตินฮุบเนอร์ไอวาเจนเนอร์มาเลซิโอเฟอร์ดินานราฟาเอลสตาก็เอามาเช่นเดียวกันก็เหลืออีกคนนึงนะครับก็คือสตูอิกที่ต้องรอให้เข้ารอบรองชนะเลิศก่อนจึงจะดึงตัวมาได้เพราะสโมสรไม่ปล่อยจริงๆอันนี้เป็นอินโดนีเซียนะครับตัวหลักชุดใหญ่ของพวกเขาเนี่ยรวมกับนักเตะอายุยี่สิบสามปีแต่บอกว่าอยากจะเป็นแชมป์ครับเวียดนามเขาลงทุนเก็บตัวถึงเกาหลีสิบวันเลยทีเดียวส่วนไทยเราก็เหมือนจะมีผู้เล่นซุปตาหลายคนตัวหลักหลายคนมาร่วมทีมซึ่งเราจะยังคาดเดาใจเอชิไม่ได้นะครับเขาเนี่ยเลือกผู้เล่นที่แปลกตาแปลกใจเราอยู่เสมอเอาละมาพูดถึงทางฝั่งของเวียดนามกันบ้างครับที่ล่าสุดก็กลับลำไปที่เรียบร้อยนะเวียดนามครับกลับลำออกมาว่าอินโดนีเซียกับไทยเนี่ยจะไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาร่วมกันในขันชิงแชมป์อาเซียนในรอบนี้นั่นก็ทำให้เปิดโอกาสของเวียดนามที่จะสามารถคว้าแชมป์ได้แบบยิ่งใหญ่และก็กู้ศรัทธาแฟนๆของเวียดนามกลับมาได้นี่เป็นเสือเวียดนามตีเขาใหญ่นะครับก็ยังมองข้ามไทยอีกนะคือทั้งอินโดทั้งเวียดนามเนี่ยรู้สึกเหมือนจะมองข้ามไทยเราครับหลังจากที่ฟอร์มของเราก็ไม่ได้ดิบดีเท่าไหร่ในการแข่งขันอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะครับที่เสมอกับลาวกับเสมอเลบานอนแต่ว่าเวียดนามก็ยังให้เกียรตินะครับยังบอกว่าไทยของเราเนี่ยจะเป็นเสาหลักจะเป็นทีมตัวหลักในรายการนี้แต่ว่าไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเวียดนามก็บอกว่าเป็นเขาเองครับก็แน่นอนแหละเขาใช้ชุดใหญ่แบบเต็มสูบเลยลงทุนเก็บตัวที่เกาหลีสิบวันอุ่นเครื่องกับชุนบุกฮุนไดอุ่นเครื่องกับทีมเกลีกจะไม่ใช่ทีมชุดใหญ่ได้ยังไงครับคือเวียดนามเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะกอบกู้ศรัทธาแฟนๆเนี่ยกลับมาในครั้งนี้ให้ได้เพราะมันโอกาสของเขาเยอะจริงๆนะครับไทยเราก็ใช้ชุดผู้เล่นที่ไม่ใช่ตัวหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอินโดก็ไม่ใช่ตัวหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวียดนามเป็นตัวหลักทีมเดียวที่พอจะมีลุ้นแชมป์ได้บ้างจริงๆเขาหวังไว้เป็นอย่างมากนะครับโดยเวียดนามก็สามารถคว้าแชมป์เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นอินโดแล้วใหญ่เลยครับอินโดไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เลยส่วนคอมเมนต์ของแฟนอาเซียนครับแฟนอาเซียนเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงกับการที่เราจะประกาศรายชื่อนะในการใช้ชุดผู้เล่นสำรองครับก็มีหลากหลายคอมเมนต์เลยครับบางคอมเมนต์กับบอกว่า ทีมชาติไทยเนี่ยเขาได้แชมป์มานานเกินไปแล้วได้แชมป์เยอะเกินไปแล้วให้ทีมอื่นบ้างเถอะนะครับพูดถึงขนาดนี้เลยโดยคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่ามีเพียงเวียดนามและก็มาเลเซียเท่านั้นแหละที่จริงจังกับการแข่งขันครั้งนี้แต่ว่าทีมอื่นเนี่ยอาจจะลองโน่นลองนี่ขอเพียงแค่พวกเขาเข้ารอบสุดท้ายได้ก็พออีกเมนนึงเขาบอกว่าใช่แล้วอินโดนีเซียและก็ไทยเนี่ยต้องพึ่งพาผู้เล่นที่อายุน้อยกว่าในขณะที่เวียดนามของเราทำตรงกันข้ามเราต้องการที่จะคว้าแชมป์และก็สร้างความยิ่งใหญ่กับรายการตะวันออกเฉียงใต้ครั้งนี้อีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยพวกเขาชนะการแข่งขันมาหลายครั้งแล้วถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะไม่จริงจังกับการแข่งขันนี้อีกต่อไปและมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มประสบการณ์ให้กับผู้เล่นหน้าใหม่แม่จริงครับอันนี้ก็จริงนะเราก็ต้องเพิ่มประสบการณ์ให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ด้วยหน้าเก่าเนี่ยอาจจะมาแล้วก็มาเสริมบ้างเป็นบางเวลาบางจังหวะนะครับส่วนใหญ่ผมว่าอยากจะให้เน้นผู้เล่นชุดใหม่นะอยากให้เขาเพิ่มประสบการณ์ขึ้นมาครับเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยจะเป็นกำลังหลักให้เราในชุดนี้ได้เอามาต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียมาบวกขยี้เวียดนามกับไทยกันเถอะถึงแม้ว่าอินโดกับไทยเนี่ยจะใช้ผู้เล่นดาวรุ่งแต่พวกเราก็พร้อมที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้นี่ครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์อาเซียนนะครับก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับอาเซียนตอนนี้ก็กำลังกระวนกระวายเลยหลังจากที่ไทยเราจะประกาศรายชื่อและเหมือนเขาจะรู้ด้วยครับว่าเราเนี่ยเปลี่ยนจากผู้เล่นชุดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนแบบสิ้นเชิงเลยอาจจะมีตัวหลักเสริมเข้ามาเยอะมากๆด้วยงานนี้มีมันกันแน่นอนครับโดยสายของเราครับเกมแรกจะพบกับติมอร์เลสเตครับมีทั้งหมดห้าทีมนะครับมีกัมพูชามีมาเลเซียมีสิงคโปร์คู่แข่งหลักๆของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นมาเลเซียนะที่เอาทีมชุดใหญ่มาแต่ว่าไม่มีผู้เล่นจากยาฮูเลยเพราะว่าไม่ปล่อยมาแต่ก็น่าจะผ่านได้ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราวันนี้ก็ต้องมารอดูครับว่าจะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก คนสุดท้ายจะเป็นใครกันบ้างครับมีตัวหลักกี่คนมีตัวใหม่กี่คนมียูยี่สิบสามไหมอันนี้ก็ต้องรอดูกันเพราะว่าโค้ชอิชิเองครับได้ไปดูฟอร์มยูยี่สิบสามมาแล้วในแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมในไทยลีกสองเดี๋ยวเราติดตามกันได้ครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ก็ได้กับโค้ชอิชิก็รอชมรอตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย